ปลานึ่งเนื้อสีขาวนุ่มเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วให้ความรู้สึกเหมือนหิมะละลายในปาก ไม่ว่าจะนำไปทอดนึ่งหรือทำเป็นน้ำซุป ความหวานของเนื้อปลาก็สามารถทำให้รสชาติอาหารจานนั้นๆโดดเด่นขึ้นมาได้ ปลาเก๋าเหล่านี้เป็นปลาเก๋าที่เลี้ยงโดยเกษตรกรเพิงหู เกษตรกรเปิดเผยว่าปลาเก๋าทั้ง 500 ตัวในล็อตนี้จะถูกส่งออกไปขายยังซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกา เดิมทีปลาเก๋าจะดำรงชีวิตในทะเลที่ระดับความลึก 100-150 เมตร ซึ่งหารับประทานได้ยาก ภายหลังเกษตรกรรายหนึ่งได้หาวิธีเพาะเลี้ยงปลาเก๋าในกระชังน้ำที่มีความลึก 10 เมตร ถือเป็นเกษตรกรรายแรกในไต้หวัน ปลาเก๋าเป็นปลาที่ขายได้ราคาดีในไต้หวันจำหน่ายกิโลกรัมละ 1,000 เหรียญไต้หวัน แต่ตอนนี้กำลังจะถูกส่งออกไปยังต่างประเทศ เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลาเก๋าเผยว่า หลังจากที่ได้มีการทำการตลาดไปแล้วเมื่อก่อนหน้านี้ ปลาเก๋าไต้หวันได้รับความสนใจในหมู่ชาวอเมริกันเป็นอย่างมาก ดังนั้นครั้งนี้จึงมีการสั่งปลาเก๋าล็อตพิเศษ ปลาเก๋าไต้หวันไม่เพียงสามารถตีตลาดต่างประเทศในแคลิฟอร์เนีย ปัจจุบันยังสามารถตีตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตในซานฟรานซิสโก สร้างรายได้จำนวนไม่น้อยให้แก่เกษตรกรไต้หวันได้อีกด้วยธีรวจาง ทีมข่าว RTI ภาคภาษาไทยรายงาน